ผมกราบสวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าพี่น้องทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้เป็นวันแม่ วันที่ สิบสอง สิงหานะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ่อกระผมหนึ่งสุรชาตินะครับผมขอเป็นตัวแทน ลูกๆในประเทศไทยนี่เด้อครับกราบคุณพ่อคุณแม่นะครับผมในวันเนื่องวันแม่นะครับผมแม่คุณแม่ ทุกทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บจะได้มากำมากายเด้อ ให้อายุวันนะสุขะ พละมีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อแม่ทุกทุกท่านนะครับผม สาธุเด้อสาธุเด้อเด้อแม่มื้อนี้เป็นวันแม่ขอให้อายุนั้น ขอให้อายุนั้นให้เจ้ายืนยาวมั่นพันวษาเป็นขนาดเด้อแม่เด้อ อย่าให้มีอุบาทให้ให้ยืนมั่นอยู่สบายเด้อแม่เด้อวันนั้นให้เจ้ามีสี่เหลี่ยมผิวพรรณเหลืองอารามรัศมีก่อเกื้อคือแก้วหน่วยพระจันทร์ สุขะนั้นให้เจ้ามีสุขล้นโพยภัยให้เหินห่าง เด้อแม่เด้อความเจ็บแม่ยายได้ความไข้ให้ห่างเสียเด้อแม่เด้อ สัพพโลค่าไข้หวัดไอ หวัดไอไข้ป่วยย้ายมาแวไกล ตัวเจ้าให้อยู่เลิง เด้อแม่เอ้ย นะครับผมว่ากระเขียนขึ้นแล้วไม่ไม่นี่เป็นน้องแลนเอานะครับ <laughs> ขอให้คุณพ่อคุณแม่ วันแม่มื้อนี้นะครับผมสุขภาพแข็งแรงจังใดก็ฝากช่อง YouTube หนึ่งสุรชาติไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจอีกจัก ช่องหนึ่งนี่เด้อพี่น้องของพี่ใหญ่สุริยาน้องเจี๊ยบจิตติมาและกับเพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์ตาเทราชลูกๆในทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับผมไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจพี่น้องเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงรวยรวยรวยครับ ลองว่าใหม่อีกกันนะ <laughs> มันบ่ทันคล่องปานใดนะครับพี่น้อง สาธุเด้อเด้อแม่มื้อนี้เป็นวันแม่ขอให้อายุนั้นให้เจ้ายืนยาวมั่น พันวษาเป็นขนาดเด้อแม่เด้อ ยายมีอุบาทให้ให้ยืนมั่นอยู่สบายแม่เอ้ยวันนั้นให้เจ้ามีสี่เหลี่ยม ผิวพรรณเหลืองอารามรัศมีก่อเกื้อคือแก้วหน่วยพระจันทร์ สุขานั้นให้เจ้ามีสุขล้นโพยภัยให้เหินห่างความเจ็บแม่อย่าให้ได้ความไข้ให้ห่างเสียเด้อแม่เด้อสัพพโลค่าไข่หวัดไอ ไข้ป่วยอย่าได้มาแวไกลตัวเจ้าให้อยู่เลิง เด้ อแม่เอ๋ย ขอบคุณครับ